มาแล้ว NiKy MineWer มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Ocean is Home 2 Island Life นะ นี่ วันนี้ NiKy MineWer จะพามาช้อปปิ้งนะฮะ ตรงข้ามบ้านสีฟ้าที่ craft ของเนี่ย มันจะมีโกดัง เป็นโรงรับจำนำนะ เปิดประตู สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้องการรับอะไรครับ พี่ ผมขอซื้อของหน่อย ดูที่มีอะไรน่าซื้อมั่ง ว่ามีไข่ดาวขายด้วยเว้ย เอากางเกงไหม หรือค้อนนี่เท่าไหร่ ดูค้อนดิ ดูค้อนดิ ไม่ขึ้นราคาแฮะ ค้อน โอ้280เชีย เราจะใส่เสื้อผ้าสักหน่อยดีกว่า อย่างน้อยมีกางเกงใส่เนาะ กางเกง 250นะฮะ เราจะซื้อด้วยบัตรเครดิต กดเลย เรามีตังค์อยู่ประมาณ700นี่มาแล้ว ตังค์ลดเลย ชึบ นี่ <laughs> อย่างน้อยมีกางเกงใส่หน่อย ให้มันดูดี โอเค เนี่ยเดี๋ยวเราขอดูซิว่ามันขายอะไรได้บ้าง นี่ ต้องปลูกผักปลูกหญ้ามาขายแฮะ มา ออกไปก่อน ร้านพี่ไม่มีคนละครึ่งเหรอ ไม่มีอ่ะ ไม่ได้ทำ แล้วมันช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยใส่กางเกงเขาเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาซื้อของช้อปปิ้ง แต่อันนี้เป็นช้อปปิ้งนอกเกมนะฮะ อันนี้คือตังค์จริงๆที่เราจะจ่าย ช่องแรกก็คือจำนวนเงินนะ เราจะซื้อชุดเครื่องมือการทำงานซะหน่อยนะฮะ ก็เริ่มแรกก็ควรจะมีอาวุธนะ เราคราฟเองก็ได้นะ หรือเราจะซื้อเอาก็ได้ ของเราก็ขอซื้อแล้วกัน ซื้อแบบเบาๆ 30 บาท เขาให้เราเล่นฟรีนะฮะ ก็สนับสนุนเขาเล็กๆน้อยๆ ปุ๊บ กดซื้อยังไง นี่ เราซื้อแล้วนะ อ๋อ ฮะ ก็ จริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้นะ แต่อันเนี้ยจากประสบการณ์ที่ NiKy MineWer เล่นมานะ ภาคแรกอะ่ะ เราควรที่จะ มีอาวุธในการใช้งานนะ ในการเริ่มต้นเกม เพราะของพวกนี้ถ้าเราไปคราฟเองนะ ใช้เวลานานมากเลย ใช้เวลานานมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองใช้ของดิ เก็บไว้ ป้า ป้า โอเค ฟันไม่ได้นะฮะ เราคงต้องไปฟันนอกเมืองนะ เพราะว่าแถวนี้เป็นในเมืองอาจจะฟันไม่ได้นะฮะ มา ต่อไปเราไปหาเงินดีกว่า ฟันคนดิ เอ้ย พี่ เราไปส่งของกันดีกว่าฮะ ไป นิสัยขับเหยียบสนามหญ้า NiKy MineWer จะมาที่นี่นะฮะ จอดนี่เลย เราจะมาที่นี่ ที่นี่คือสถานี รถไฟนะ เดี๋ยวเราจะเอาของมาส่ง ดูที่จะได้ตังค์ไหม ซื้อกางเกงนี้ตั้ง250สิ นี่ฮะ กล่องนี้นะฮะ เขาบอกว่า สถานี เรียวเวย์เนี่ยนะ โอเค กดขึ้นมา สถานีรถไฟนะ ของ อ๋อ ติดอีก ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่ เรามีเงินอยู่519 บาท เดี๋ยวเราจะเอาของสิ่งนี้ส่งเข้าไปนะ เข้าไปในช่องนะ เข้าไป ปึ้ง ยังไม่ได้เงินน่ะ เรียวเวย์ โพสต์ออฟฟิศ คงไม่ใช่อะมั้ง PE ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่เนี่ย เอาคืนมา ไม่ใช่ที่นี่นะฮะ เสียเวลาจริง ต้องส่งให้ถูกนะ ส่งให้ถูกมันจะได้เงินนะ นี่คือส่งไม่ถูกที่ ไป เราจะขับรถไปนอกเมืองกัน ตรง แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย ดูแมพนะฮะ ตรง แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย ลองดู อันนี้เป็นแถวร้านซื้อล้อรถแฮะ ดึกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะแวะดูแมปหน่อย เราจะวิ่งบนถนนเส้นเมนนะ มันดูดีๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน มันเปลี่ยวอย่างนี้นะ โอ้ยจะหลับในแล้ว มีปั๊มด้วยเบรกนิดนึง แวะปั๊มซะหน่อยนะฮะ แวะปั๊มซะหน่อยโอ้ยปั๊มกลางทาง โอ้เหมือนในหนังฝรั่งเลยนะฮะ มันจะมีผีออกมาหรือเปล่าเนี่ย ลงไปสิ อุ้ยมีกล้วย ขอไปเก็บกล้วยก่อนนะ แวะปั๊มหน่อยนะฮะ เติมน้ำมันดีไหม เติมน้ำมันดีไหม นี่นะคะ เราซื้อน้ำมันได้เลยนะคะ กดรูปมือเข้าไป แค่10 บาทเอง เพราะว่าเราซื้อไป3 อัน 30 เข้าไปดูที่เป้นะฮะ น้ำมันเราก็จะเพิ่มขึ้นมา ตอนแรกนิกกี้มี 21 นะ ซื้อไป 24 แล้วว่าเราเติมน้ำมันหน่อยสักหน่อยละกัน ไหนๆก็ไหนๆละ เติมน้ำมันหน่อย เติม โอ้โห เต็มเลยอะ เต็มเลยอะตอนเนี้ย เราซื้อเก็บไว้อีกดีกว่า 1 2 3 4 5เห็นไหม มา5ละ มืดจังเลย มีใครอยู่บ้าง ฮัลโหล น่ากลัวจังเลย เฮ้ย มีน้ำขายด้วย เริ่มหิวนะฮะ ขอกินอาหารนิดหน่อยเนาะ อาหารกระป๋องแล้วกัน ชุบ นี่ กินน้ำซะหน่อย จุบ นี่ มา ไปต่อกันเถอะ เราดูเข็มทิศสักนิดนึงนะฮะ เข็มทิศ ตอนนี้เราวิ่งอยู่บนถนนเมนนะ มันจะวิ่งตรงไปเรื่อยๆเลย โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า NiKy MineWer จะพา ขับ ตลอดถนนเมนเลยว่าไปเจออะไรกันบ้าง บ๊ายบาย ดูพระอาทิตย์ขึ้นได้เลยนะเนี่ย